หนูน้อยมาก็อยากกินอะไรล่ะ โอ้เธอวาดวัฟเฟิล ทุกคนทำได้ใช่ไหม ฉันเห็นได้จากทุกคนมันง่ายมากใช่ไหมล่ะ ไม่นี่เป็นอะไรงั้นเหรอ พูดตามตรงนะไม่ แต่ว่าฉันจะลองดู ไข่สองสามฟอง ดูเหมือนว่าใช่แล้วแป้งด้วยใส่ลงไปเยอะๆเลยน้ำตาลด้วย ก็ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี ใช่แล้วล่ะ คนให้เข้ากัน เอาเลย ก็ดูเหมือนว่าจะใช้ได้เนี่ยอร่อยจัง เออ แล้วทำไมมันเปิดไม่ได้อะ โอ้ใช่แล้ว ฉันใส่ลงไปในเครื่องทำวัฟเฟิล มันออกมาจะดูดีมากเลย อืมแล้วว่ามันจะได้วัฟเฟิลไหมนะแต่ว่า โอ้ช่างเถอะเครื่องทำวัฟเฟิลมันไม่ทำงานอะ แต่ ฉันจะอุ่นมันบนเตาร้อนๆ โอ้ไม่นะไฟไหม้อะ ถังดับไฟช่วยได้เสมอเลย เอา ไม่ต้องตกใจนะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ วาฟเฟิลของฉันเป็นยังไงบ้าง เอาไม่นะมันไหม้ ฉันทำแป้งวาฟเฟิลแสนอร่อยเรียบร้อยแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องเอาไปอบเท่านั้น แต่ว่าฉันตัดสินใจไม่ทำรูปแบบเดิมๆเหมือนมือสมัครเล่นนะ ฉันทำวาฟเฟิลหน้าตาน่ารักน่ารัก ฉันคิดว่าหมีและกระต่ายต้องทำให้ภูมิใจแน่นอน ดีกว่าธรรมดาเลยล่ะ เต็ง คือผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของฉัน แต่แป้งยังดีไม่พอนะ ฉันคิดว่ามันยังขาดอะไรบางอย่างที่สดใสไปอยู่อย่างเช่นโลกตานี้ไงล่ะ มาลองกันดู อร่อยจังเลย เป็นไงล่ะ ใส่ลงไปในแป้งเลยที่เราต้องการ ได้เวลาอบแล้ว perfect มาก เป็นยังไงบ้างล่ะมิสเตอร์เชฟ ฉันเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเรียกว่าฉันว่าอะไรนะ ฉันกำลังยุ่งอยู่นะฉันจะเพิ่มวิปครีม อืมดีจังเลย ใส่เครื่องลงไปแล้วก็ทานได้ เดี๋ยวนะไม่น่ากินเลยเขาไม่มีโอกาสแน่ ติงเธอรู้ว่าต้องทำอะไรนะ ติงเธอต้องการอะไรจากเชฟนะ โอ้เธอกำลังจะกระจี้เขางั้นเหรอ โอ้ฉันเห็นเธอนะติงเธอซ่อนไม่ได้หรอก โอ้ไม่นะเชฟกำลังทำอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะมือผีออกไปจากตรงนี้นะ โอ้วาฟเฟิลของฉันมือสกปรกแกทำอะไรลงไป โอ้แต่ฉันไม่มีเวลาแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยัง มาลองกันเลย เออนี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่เอาดีกว่า โอ้ จะลองอันนี้ดู อืม ไม่เลว แล้วกล่องปริศนานี่คืออะไรนะ มาเปิดกันเลย โอ้มันคือวัฟเฟิลที่มีเยลลี่ลูกตาด้วย มันดูน่าอร่อยจังเลย อืม ยืดมาก วัฟเฟิลจากเวนส์เดย์เป็นผู้ชนะ ว้าวยินดีด้วยนะเวนส์เดย์ ไปกันต่อเลย มาโก้เธอต้องการอะไรล่ะ มิลเชคกันเหรอ เราทำได้ ใช่ไหมทุกคน ทุกคนทำได้ใช่ไหม เย้ เอาล่ะ จะเริ่มจากการตกแต่งแก้วให้สวยงามด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลต ใส่ลงไปเลย มืออาชีพจริงๆเท่านั้นที่ทำได้ จากนั้นก็จุ่มใน sprinkle หลากสี และแก้วนี้ก็ดูน่ากินขึ้นมาทันทีเลย แต่นี่เพิ่งเริ่มต้นนะ จากนั้นเราต้องใช้เครื่องปั่น และเริ่มทำเครื่องดื่มกันเลยใส่นมเข้าไป แล้วก็สตรอเบอรี่ด้วยนะ มาโก้ชอบรสสตรอเบอรี่มากๆเลย เพราะงั้นเธอต้องชอบมันแน่ๆ แล้วก็ปั่นให้เข้ากัน จากนั้นก็เทลงในแก้วของเราเลย และส่วนสุดท้ายคือการตกแต่งด้วยขนมหวาน มันดูน่ากินมากเลยล่ะ เอาล่ะ เอ๊ะ เวนส์เดย์กำลังทำอะไรนะ เอาล่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมติง เธอคือผู้ช่วยของฉันในห้องปฏิบัติการ home lab ของฉันพร้อมแล้วล่ะ ฉันทำมิลเชคที่น่าทึ่งที่สุดในชีวิตของหนูน้อยมาโก้เลย แค่เติมของเหลวลับไม่กี่หลอดลงในหลอดทดลองเท่านั้น ใช่แล้ว แล้วก็รอให้มันกลั่นออกมาแบบนี้ และอย่าลืมจุดไฟด้วยนะ เร็วเข้า นี่คือขั้นตอนที่สำคัญมากเลย ไฟแรงๆ อืม แล้วตอนนี้ใช่แล้ว อย่าลืมน้ำแข็งก้อนด้วยนะ ความปลอดภัยคือสิ่งที่สำคัญ อย่าลืมสวมถุงมือด้วยล่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้ว แล้วก็เทเครื่องดื่มลงไปเลย ใส่น้ำแข็งด้วยล่ะ โอ้ว้าว มันดีมากๆ ฉันตกแต่งมิลเชคสำเร็จแล้วล่ะ เจ๋งใช่ไหมะ ไม่ นั่นไม่ใช่คำที่ถูกต้อง มันวิเศษมาก ใช่แล้วล่ะ ว้าว เวนส์เดย์กับเชฟทำมิลเชคออกมาเจ๋งสุดๆเลยอะแล้วฉันล่ะ ใช่แล้วตู้เย็นของฉันอยู่นี่แล้วล่ะ ฉันเจอของที่มีประโยชน์ในนั้นแล้วด้วย เทน้ำแข็งลงไปในแก้วเลย แล้วก็เพิ่มหมากฝรั่งลงไปด้วย น้ำหวานรสเปรี้ยวเล็กน้อย ฉีดลงไปเลย แล้วก็ผงเปรี้ยวด้วยนะ ใช่แล้ว และอย่าลืมลูกอมด้วย ใช่แล้วใส่ลงไปเยอะๆเลย ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อย จากนั้นเติมสไปรท์และก็แฟนต้าไปพร้อมๆกันเลย นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะ เยี่ยมมากใช่ไหมล่ะ ปิดฝาแล้วก็เขย่าแล้วก็เสิร์ฟได้ เจ๋งมาก และแน่นอนอย่าลืมหลอดด้วยนะ ว้าว ฉันลองไม่ไหวเลยว่าหนูน้อยมาก็จะว่ายังไงบ้าง ว้าว ทุกอย่างดูวิเศษและน่าอร่อยมากเลย เครื่องดื่มสีเขียวที่มีควันนี่ดูน่าสนใจดี เออเปรี้ยวจังเลยอ่ะโอ้ โอ้ยฉันไม่ลองดีกว่า แย่มาก โอ้ นี่มันขนมหอคอยงั้นเหรอ ทั้งหมดนี้เพื่อฉันคนเดียวเลยเหรอ โอ้ต้องลองแล้ว เป็นแก้วที่ฉันต้องการเลย แถมยังมีของตกแต่งแสนหวานอีกด้วยอ่ะ อืม ฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว อ๋อ ยังมีอีกแก้วด้วย ฉันลืมไปเลยนะเนี่ย มันดูน่ากินดี อืม อร่อยจังเลย ฉันรู้สึกถึงความหวานและก็เปรี้ยว นี่ก็มันดีที่สุดเลย เยี่ยมมาก ครั้งนี้เธออยากกินอะไร โอ้ใช่แล้วมันคือขนมปังปิ้งแล้วก็แยมงั้นเหรอ ในฐานะมืออาชีพฉันไม่สามารถทำอาหารหรือกินขนมปังสำเร็จรูปได้ มันเป็นแค่สารพิษเท่านั้นแหละ ไม่อร่อยด้วย เพราะงั้นฉันจะทำขนมปังด้วยตัวเอง แม่ของฉันให้สูตรนี้กับฉันมาเองกับมือ และแม่ของฉันก็ได้มาจากของย่าอีกทีนะ แล้วส่งต่อมาเรื่อยๆ ก็ใส่สี แล้วก็รีดให้มันบางๆ จากนั้นก็มาซ้อนกัน แล้วก็ม้วนแบบนี้เลย ขนมปังสายรุ้ง ตอนนี้เหลือแค่ต้องอบเท่านั้น เอาล่ะเธอพร้อมสำหรับขนมปังสดใหม่จากเตาหรือยัง ฉันจะทำอาหารด้วยเทคนิคของฉันเท่านั้น ดูเครื่องปิ้งขนมปังแบบโกธิกของฉันสิ ใส่ขนมปังธรรมดาเข้าไป ติง ใช่ เธอทำขนมปังฉันพังเลย ฉันชอบมาก เอาล่ะ ตอนนี้ก็ใส่ซอสพริกลงไปด้วย มาโก้ต้องว่ายังไงกันนะ เธอจะชอบรสเผ็ดไหมนะกับซอสนี่ แต่ฉันชอบพริกเผ็ดๆด้วยล่ะ ใส่ลงไปด้วย เอาล่ะ ขนมปังของฉันสุกแล้ว อืม ฉันพยายามตั้งใจไม่กินมันนะ แต่มันดูน่าอร่อยมากเลย แล้วก็ตัดลงไปแบบนี้ โอ้ มันวิเศษมาก แต่ว่ารูปทรงไม่เหมือนของเดิมเลย แต่เราจัดการได้ โอ้นี่ไง บีบวิปครีมลงไปด้วย เพิ่มผลไม้และก็ผลเบอร์รี่ด้วย โอ้ว้าวเป็นของหวานที่พิเศษจริงๆเลย ออกเป็นแซนด์วิชเลยดูสิ ส่วนฉันกำลังรอให้ขนมปังเป็นสีน้ำตาลอยู่เสร็จแล้ว เย้มันสวยมากเลย ดีจังที่มันไม่ไหม้ เพราะฉันคอยดูมันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็นูเทลล่าด้วยจะขาดได้ยังไง อืมหวานอร่อย ฉันเริ่มอิจฉามาโก้แล้วล่ะสิ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันอยากกินอีกเรื่อยๆอะ โอ้มือฉันติดเวนส์เดย์ช่วยฉันด้วย ได้สิแต่ว่าเธอต้องอยู่นิ่งๆนะ ไม่อย่างนั้นติงต้องมีแฟนแน่ๆ เอาเลยเอาไม่นะไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไรล่ะ ฉันมีเยลลี่นี่อืมฉันว่าต้องวางไว้บนขนมปังปิ้งแบบนี้ก็ได้ละ อืมมันดูดีมากเลย แล้วก็ต้องอบให้มันละลายเล็กน้อย นี่แล้วขนมปังปิ้งของฉันอยู่ไหนอะ ทุกคนพร้อมหรือยัง เยี่ยม ไม่งั้นหนูน้อยมันก็ต้องร้องไห้อีกครั้งแน่ ว้าวทุกจานมีกลิ่นหอมมากเลยเริ่มจากจานนี้ละกัน มันดูเหมือนในรูปเลยอะ ไส้ข้างในสวยจังอยากลองแล้ว อืมแห้งไปหน่อยแต่ก็ใช้ได้ โอ้นี่คืออะไรอะ ดูเจ๋งดีนะ มันดูเหมือนหัวกะโหลกของเวนส์เดย์เลย เออแปลกๆไม่ไม่นะมันคือพริกเผ็ดจังเลย ฉันไม่ต้องการแบบนี้อะ อ๋อแล้วนี่คืออะไร ดูเหมือนบางอย่างที่อร่อยมากๆละมั้ง มาลองกัน อ้าวหน้าตาก็สมบูรณ์แบบและมีรสชาติที่น่าทึ่งสุดๆเลย ฉันชอบมันผู้ชนะ ว้าวเชฟชนะยินดีด้วยนะ สงสัยจังเลยว่าเราต้องทำอาหารอะไรนะ หนูอยากกินเฟรนช์ฟราย มันฝรั่งงั้นเหรอได้เลยง่ายมาก มันฝรั่ง หมูมากย่าทำได้ มันฝรั่งงั้นเหรอง่ายมากเลย โอ้ ออม ออกสิออกเจ้ามันฝรั่งโง่ โอ้ย โอ้ยเจ็บจังเลย ถ้าเธอทำอีกนะเดี๋ยวได้เห็นดีกัน ไม่ใช่ฉันนะย่าของเธอต่างหากล่ะใช่ใช่แล้ว อะไรล่ะหลานล่ะ ตอนนี้ย่าจะทำทุกอย่างอย่างรวดเร็วแบบนี้ น้ำมันเล็กน้อย ใส่ลงไปเลย และอย่าลืมกับเครื่องปรุงนะ เราต้องเพิ่มเครื่องปรุง ไม่พอแล้ว เออ งั้นก็ย่าจะเอามันฝรั่งไปอบแล้วกัน อ๋อมืออาชีพที่แท้จริงเท่านั้นจะรู้วิธีการทำมันฝรั่ง ดูสิ เยี่ยมมากเลย ชิ้นพอดีคำสวยงาม มันเนียบมาก แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อย หอมน่ากิน ตอนนี้ก็เอาไปทอดแล้วล่ะ เย้ เกือบเสร็จแล้ว
Yeah.
มันหอมมากเลย เครื่องปิ้งขนมปังเร็วและมีประสิทธิภาพสูง เร็วเข้าใส่ไปเยอะ ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอแล้วล่ะ และก็ เข้าเป้าเป็นเลยเย้ มันฝรั่งของฉันพร้อมแล้ว และย่าอยู่นี่ ย่ากลับมาแล้ว ตอนนี้ก็ใส่มันฝรั่งลงในจาน แล้วก็ดีมากเลยล่ะ โรยด้วยสมุนไพร อืม มันกลิ่นน่ากินมาก โอ้ดูคุณย่าสิ ดูสิว่าฉันมีมันฝรั่งจริงๆอยู่นี่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยซอส เจสเลือกเลย ว้าว มันฝรั่งเต็มไปหมดเลย เริ่มจากอันนี้ละกัน อืม รูปร่างแปลกๆนะ มาวัดกันดิ อ๋อ น่าจะได้แหละ กินได้ละมั้ง ว้าว อร่อยจังเลย ตอนนี้ก็
Yeah.
อันนี้แหละ อืม อร่อยมาก ฉันคิดว่าฉันจะกินมันอีกอันนะ อืม เยี่ยมเลย ตอนนี้ก็ อันนี้ โอ้ สวยจังเลย อืม เป็นสีทองสวยงาม มาจิ้มกับซอสกันเถอะ โอ้ นี่สีของอร่อย โอ้ นี่มันดีมากเลย อร่อยสุดๆเลยยกนิ้วให้ ฉันเลือกมันฝรั่งจานนี้ โอ้ดีมากเลย มันฝรั่งของฉันชนะแต่ก็นะฉันรู้อยู่แล้วอิจฉาไปเงียบๆนะพวกขี้แพ้ และตอนนี้ฉันอยากกินไข่ดาว
Okay.
ได้เลย
Ah.
โอ้ง่ายมาก เอาไม่นะเอาไม่มันแตกแล้วงั้นก็รีบเอาเปลือกออกให้หมดเลยกัน
Out.
อ๋อร้อน
Ew.
งั้นก็ช่างเถอะ มาปรุงกันดีกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้ก็เพิ่มเกลือนิดหน่อยโอ้ไม่นะ โชคไม่ดีเลยอะแบบนี้ โอ้ไม่ นี่มันฝันร้ายชัดๆมันไหม้แล้วโอ้ไม่นะหลบแล้วหลบแล้ว ปิดไว้แบบนี้ค่อยยังชั่ว เคทเธอต้องทำแบบใจเย็นๆนะตีไข่แล้วก็ใส่นม โอ้ใช่เลยเยี่ยมมาก โอ้แล้วก็หมุนโอ้เกิดอะไรขึ้นกับมือของย่าเนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยวหนูช่วยเองอ้า อืม ย่าหายแล้วล่ะ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วนะ มาใส่เกลือกันดีกว่า แล้วก็เทลงไปในกระทะ แบบนี้เลย ถือหน่อยนะหลาน ดูซิว่าเชฟชื่อดังของเรากำลังทำอะไรอยู่ ก่อนอื่นเราต้องเติมน้ำ เธอต้องใช้ถุงพลาสติกด้วย ตอกไข่ลงไป แบบนี้ แล้วเราก็เอามันไปหย่อนลงไปในน้ำ แล้วก็รอ โอ้สวยงามมากโอ้ได้เวลาแล้วล่ะ ถึงเวลาเอาไข่ออกมาแล้ว ตักใส่จาน แล้วก็โรยด้วยเกลือ โอ้สวยงาม วิเศษมาก เออส่วนย่าจะโรยด้วยผักชี แล้วก็เพิ่มมะเขือเทศด้วย ว้าว ดูน่ากินสุดๆเลย แล้วของเธอล่ะเป็นไงบ้างหลาน หนูเหรอ โอ้ลืมไปสนิทเลยอะ โอ้ไม่นะ นี่มันสยองสุดๆ ฝันร้ายชัดๆ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เราพร้อมแล้ว โอ้มาดูกันว่าเรามีอะไรบ้าง โอ้นี่คืออะไรเนี่ย ไม่น่ากินนะ โอ้ไม่เอาละฉันไม่ลอง แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ โอ้ มันดูน่ากินจังเลย แต่ โอ้ย นี่มันไข่ไม่สุกฉันไม่ชอบ โอ้ไม่อะฉันไม่กิน แล้วเรามีอะไรที่นี่ อืม ดูน่ากินมาก แล้วก็กลิ่นหอมด้วย แล้วก็อร่อยจริงๆ จานนี้ ฉันเลือกจานนี้ ของย่าเหรอย่าจริงๆเหรอ เย้ ย่าชนะ เออเออกระดูกหลังย่า โอ้ ฉันอยากได้มิลเชค มิลเชคงั้นเหรอ อะไรจะง่ายไปกว่ามิลเชค แก้วน่าเกลียดนั่นไม่เอาอะ นี่สิขนาดของเรา โอ้หมีฮาริโบ จะขาดมันไปได้ยังไง ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ขนมโปรดเราด้วย แล้วก็โคลา อืม ฉันอยากลองด้วยตัวเองเลยนะเนี่ย
Wow.
ตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใช่ สนุกมากเลย เทนม แล้วก็ช็อกโกแลตแท่ง อืม น่ากินจังเลย ดีมาก แล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน แล้วก็มาชิมเลย โอ้ อร่อยมากเลย มาใส่มันในแก้วดีกว่า Hooray! อ๋อ แล้วก็เพิ่มมัชเมลโล่ลงไปด้วย ฉันรู้ว่าเจสต้องชอบแน่ๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยหลอดสวยๆ ดูสิ มันเจ๋งมาก อืม แต่ก็ไม่ใช่สำหรับฉัน ใส่ไซรัปลงไป ตอนนี้ก็ไอศครีม ใส่ลงไปเลยในเครื่องปั่น
Wow.
แล้วก็นูเทลล่าแสนอร่อย นม ปิดไว้ แล้วก็ปั่นเลย พร้อมแล้ว จากนั้นเราก็เทลงไปในแก้ว ตกแต่งด้วยโฟมรสวานิลลา แต่จะขาดโอริโอได้ยังไงล่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตชิพด้วย แล้วก็ช็อกโกแลตบอล สมบูรณ์แบบ
Ooh la la.
โอ้ เป็นฉันก็อยากลองนั่นเนี่ย
Wow.
เราพร้อมแล้ว ว้าว ดูน่าอร่อยทั้งนั้นเลย อ๋อ มีอะไรแปลกๆด้วย มันคืออะไรอ่ะอู้แย่สุดๆเลย โอ้ น่ารักจังเลย แล้วก็มาร์ชเมลโล่อร่อยจังเลย อืม โอ้ อร่อยจัง ว้าว มันสวยจังเลย แต่รสชาติก็ยอดเยี่ยมเหมือนหน้าตา โอ้ มันคือโอรีโอ อร่อยจัง ฉันให้มิลเชคแก้วนี้เป็นผู้ชนะ ใช่ ใช่ ฉันรู้อยู่แล้ว อมแล้วไง ย่าพยายามเต็มที่